สวัสดีครับช่างสิงห์
นี่ครับ
โอ้ อัปเดตช่างสิงห์กันหน่อย ไกลไป
ใช่นะครับ
ใกล้แล้ว
อืมทางข้างในแล้วเหลือแต่ข้างนอกกัน
โอ้ข้างในพ่นเสร็จแล้วเหรอ
ครับลูกลูก ข้างนอกแล้วก็ทางเลยกัน
รูปข้างนอกเสร็จก็ถังเลย ข้างในครับพ่นสีจริงแล้วครับนี่ครับ ข้างในพ่นสีจริงเรียบร้อย นี่ เอาให้ดูครับ นี่ หมดไปจากกระป๋อง
สองครับ
สองป๋องบ่ โอ้สองป๋องที่ซื้อมาป๋องละหนึ่งลิตรเนาะ หมดเรียบร้อยครับ ข้างนอกล่ะ
นอกกับสอง
สอง
สี่สองครับ
ข้างนอกก็สอง เพราะว่าข้างนอกก็พ่นแต่ตรงเสาเนี่ยครับเสา แล้วก็ข้างล่างเนี่ยชายล่าง แล้วก็ข้างบนครับ ใช้สองกระป๋อง ตอนนี้ช่างสิงห์ก็ขัด อ่า เขาเรียกว่า ขัดโป๊เหลืองนะครับ นี่ นี่ก็โป๊เหลืองไว้เรียบร้อยตอนนี้ขัดเสร็จแล้วอู้ลื่นเลยเว้ย อันนี้ขัดหกร้อยยัง ยังนะ โอ้ หกร้อยนี่รูปรูปเอาเหรอ รูปหกร้อยอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้คือซัดสามสองศูนย์ครับ ทำการขัดสามสองศูนย์ สามสองศูนย์ก็ ก็ถือว่าเนียนดีนะ ลื่นเลยอ่ะ
เอาหกร้อยไปเทรถนี่นั่นอยู่
อืม โอ้ ไม่ธรรมดา สรุปแล้วโป๊เหลืองนี่ขัดขัดไปขัดมาเหมือนไม่เห็นไม่เหลือเลยนะ แต่ก็เหลือเป็นลางๆอยู่นะ
เก็บเก็บร้อยครับ
เก็บรอยใช่ไหม
ร้อยตามหมดเลยครับมันเหลือแต่แต่มันอยู่ในหูตามหมด
เนี่ย มันอยู่ในรูตามดเหรอ
ครับหูเส้นกระดาษทรายจริงๆเวลาเส้นกระดาษทรายมันลงเลย
อ๋อ
แทนโกแดงตะกี้เขาใส่โกแดงกัน
ครับ
นะ ตัวโกแดงมันบ่คือละ เขาไม่ใส่
โดยส่วนมากแล้วช่างสีเขาก็โป๊แดงเสร็จแล้วก็ขัด ขัดเสร็จก็ อ่ารองพื้นเนาะ ใช่ไหม
บางทีแล้วก็พ่นไก่เคียง
ขัดโป๊แดงเสร็จต้องรองพื้นเหรอ รองพื้นแล้วก็
พ่นไก่เคียง
แล้วก็ โป๊เหลือง
โอ้โป้เหลืองโอ้ไอ้โป้โป้ที่โป้ที่โป้สามซ้อนนะ
อ่า
ครับ โป้ที่โป้แล้วก็คัดที่โป้แล้วก็มาล่องพื้นล่องพื้น
ลองพื้นอีกรอบนึงบ่
ครับ
อันนี้นะ
บ่อันนี้บ่ต้อง
อ๋อนี่ไม่ต้องลองแล้ว
ครับ พูดถึงตั้งแต่เริ่มโป้นะ
อ่า
โป้แล้วก็คัดคัดโป้แดงโป้แดงแล้วก็มาล่องพื้นขาว
ครับ
ล่องพื้นขาวแล้วก็มาจับห้อยรีบเหลือง
อ่า
รีบเหลืองแล้วก็พ่นตามจริงกับพ่นไก่เคียง เพราะอยากเปลืองที่จริง
อืม ครับ
ครับ แล้วก็ รูปน้ำรูปน้ำแล้วก็พ่นสีจริง
อันนี้ก็รูปหกร้อยเสร็จก็เช็ดทำความสะอาด
ถ้าพ่นสีจริงเลยก็ได้
แล้วก็พ่นสีจริงเลย
ครับ
เฮ้ยดูสีมันคล้ายๆกันเลยเนาะ คล้ายมากเลยนะ ดูข้างในเอา
ใช่
เนี่ยผมซูมให้ดูอ่ะเนี่ย ข้างในนั่นคือสีจริงนะครับ
อันนี้ไอสีฟ้านี่ก็มีส่วนผสมสีขาวด้วยกัน
เออ คล้ายมากเลยครับ
มันเลยคล้ายๆกัน
อืม หมดไปแล้วสองกระป๋องข้างใน ข้างนอกก็อีกสองกระป๋อง ส่วนตรงจงอางก็ ใช้อีกสีครับ นี่ โอ้โห ใกล้ความจริงเข้ามา ทุกทีแล้ว ผมซื้อทินเนอร์มาเจอทินเนอร์ สาม เอ ทางสิงห์บอกให้เอาไปเปลี่ยนครับ พ่น สาม เอ เลยได้ไหม
ก็ได้ครับแต่ว่าพื้นผิวสีมันบ่เนียน
มันโบเนียน มันเป็น
คุณภาพ
ฮะ
เกรดเกรดที่เนื้อมันบ่ดี
อ๋อ มันจะเป็นขึ้นเป็นตุ่มๆเหรอ
ครับแม่นมันจะบ่ค่อยเนียนมันจะเป็น จังไดล่ะ มันเป็นงะ
นี่ไร มันหยะ
ครับผม เม็ดสีมันจะบ่ละเอียดนะ
อ๋อ
ครับ มันจะบ่ค่อยสวย
ยอดเลย แจมแจม แลมแล้วแลมแล้ว
พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วครับ
ฮะ
พยายามเฮ็ดดีที่สุดละ
เฮ็ดดีที่สุดแล้ว
เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะ
เฮ็ดดีจังบักสังบ่
<laughs> เดี๋ยวมันสิเสียของ
เออ
บ่ดี
มันจะเสียชื่อเนาะ
ครับเสียของ
มันจะเสียชื่อครับ นี่ ชื่อเสียงต้องมาก่อนครับ
<laughs> เงินแล้วมาก่อน
<laughs> ฮะ
<laughs> เงินนั่นมาก่อน
โอ้
ครับทุกมื้อนี้
ชื่อเสียงต้องมาก่อน
ทุกมื้อนี้ต้องใช้เงินเด้
บ่
หยังบ่มีเงินบ่ได้เลยอยู่บ่ได้เลย
บ่ได้เลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
มนุษย์ต้องการเงิน <laughs> แม่นเงินถึงมาก่อนเลย
เงินต้องมาก่อนใช่ไหม ชื่อเสียงเอาไว้ที่หลัง
แม่น
โอ้ นึกว่าขาดทุนช่างมันชื่อเสียงต้องมาก่อน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นะ
ได้ปะ
บ่ได้บ่ได้ดอก
ไหว
ต้องเงินมาก่อนแล้ว
โอ้บ่ได้บ่แม่นตัวนี้ บ่แม่นแน่แล้วนี่
เอา
นึกว่าชื่อเสียงต้องมาก่อนขาดทุนไม่ว่า
เฮ้ย
ขาดทุนช่างมันชื่อเสียงต้องมาก่อน
บ่ได้ดอก
โอ้เอาสโลแกนเจ้า
บ่มีเงินนี่บ่บ่มีกินนี่ตายเลยเด้คนเรา
สโลแกนเจ้าจังไดเอา
ฮะ
สโลแกนเจ้าจังไดเอา
โอ้บ่มีแล้วบ่ได้คิดไว้
สโลแกนเจ้าไหม
บ่ได้คิดไว้เลยบ่มีแล้ว
<laughs>
โอเคบ่มีดอก บางเที่ยมัน
สโลแกน
บางเที่ยมันก็คิดออกบางเที่ยก็คิดบ่ออก
สโลแกนเจ้าก็ต้อง ชื่อเสียงไม่ว่า เงินค่าต้องมาก่อน
เออ ท่านคืออยู่แม่น
<laughs> ฮะ
แบบนั้นก็ได้
แบบนั้นบ่
แม่น
ชื่อเสียง
เฮ็ดงานบ่ได้เงินก็ทิ่มหมดแล้ว
<laughs>
ทิ่มหมดเลยดี
แบบบ่
แม่นตัว
ทีมเลยนะ
ทิ่มเลยแล้ว
ว่าย โอ้ ช่างสิงนี่ เอาแบบตรงๆเลยเนาะ
ส่งเลยแล้ว
ฮะ
แม่นเนาะ
เงินต้องมาก่อน
แม่น
เออนี่เอาแบบตรงๆเลย
โอ้ก็เฮ็ดงานเขาก็เฮ็ดอิหยังเขาก็ต้องการเงินทั้งนั้นล่ะมนุษย์
เออเงินมาผ้าหลุดเนาะใช่ไหม
แม่น แม่น
<laughs>
อันนั้นก็แม่นอีหลีเด้ลง
แม่นวะ
ลงไปเงินเขาเขาบ่ได้จับแล้วบ่ได้หมายแล้ว
เออ เออ
บ่ได้นั่งใกล้แล้ว
เส้นก่อนว่าได้ดิ
บ่ได้
บ่ได้เลย
แต่ถ้าขาประจำเขาคุยกันเอาเอง
อ๋อ เงินมาผ้าหลุด
แม่นเนาะแม่นอยู่
เงินสะดุด เงินสะดุดทำไมอ่ะ
อืม
เงินสะดุด
เขาลุกเขาลุกหนีเลยแล้ว
ไม่หลุดผ้า
เอาผมเคยดิ
ฮะ
เงินไม่มีเขาลุกหนีเลยแล้ว
ดิ เงินไม่มีลูกหนีเลย
แม่นบ่มานั่งใกล้เลยแล้ว
อ๋อ เออว่ะ
ถ้าเงินมีเต็มกระเป๋าแต่งตัวซกมกไปเล็ก เขาก็นั่งใกล้
แม่นบ่ ไหว นี่ดีตัวนี้
นี่แหละ
อืม ส่วนทางนี้ก็เหลาน้อย
โอ้มีกระจก
เหลาน้อยบอกไม่ได้สนหลอยเรื่องนั้นน่ะ นี่ ขัดเหล็กครับ ตัวนี้จะพ่นสีบอล อ้าวลูกหมูนั้นเป็นไรเหรอ
ครับ
ลูกหมูนั้นเป็นไร
มันไม่มีไอแกนครับ มันไม่มีแหวนทองไปแล้ว
เอ้า มันหายป่ะ
ครับ
หรือมันไม่มีนานแล้ว
มัน มันไม่มันมีตั้งนานแล้ว
อ๋อ ขัดเตรียมไว้ให้ช่างสิงห์ วันนี้จะพาเราไปยกต้นไม้อีกหนึ่งต้นครับเป็นต้น อ่าเขาเรียกว่าเสม็ดแดงครับ เสม็ดแดง ก็เดี๋ยวบ่ายๆนี่แหละจะไปเอาแล้ว มื้ออื่นเด้อไปซื้อสีมาให้
ครับผม
เดี๋ยวจะไปยกต้นไม้อีกต้นหนึ่งก่อน
ก็ดีนะเขาคัดแล้ว
อืม
เสร็จแล้ว
ชื่อเสียงไม่ว่าเงินค่าต้องมาก่อน เออ เออสโลแกนช่างสิง <laughs> เป็นไหนเป็นไหนจังอ้อยจังอ้อยนี่อ่า เออ ทำทุกอย่างก็เพื่อเงินครับ
แม่น
แม่นบ่
ทำทุกอย่างก็เพื่อเงิน
เอาเพื่อชื่อเสียงไม่ได้หรอ ไม่ได้ เออ
ชื่อเสียงมันกินไม่ได้
ชื่อเสียงกินไม่ได้ อืม ชื่อเสียงมันอยู่ไม่นาน ตำนานสิ ถึงที่อยู่นาน <laughs> จัด โอเค ถ้าเราไปยกต้นไม้ก่อนรถสตาร์ทติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ เออ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ